สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ช่องบ่าวหรั่งชนะชัยแชนแนล มาเล่นนำนะครับ มาเล่นอาศรมนำอ้ายนงครับ
มีช่องพุ้นติเดี๋ยวนี้
มีช่อง
โอ้
<laughs> มาเล่นนำอ้ายลาวมื้อนี้ ถือโอกาส ช่วงว่างๆ พอดี เป็นไงก็อ้าย เจ้าเซาเฮ็ดคลิปลักไปก่อ
โอ้ย เซาแล้ว
เซาแล้วติ
เซาลักเซาหยังแล้ว มาอยู่ธรรมดา อยู่อาศรมอาหยังนี่แหละ
โอ้ อาศรม
ปัวคนปัวหยังไปจั่งซั่นล่ะ
โอ้ พอดีล่ะ ผมว่าสิเฮ็ดบุญนำซั่นเด้ ว่าสิ
คนละว่าล่ะเฮาลักอีหลีบ่
ฮะ
มันเป็นคลิปซื่อ
เป็นคลิปซื่อ
มันเป็นคอนเทนต์ซื่อบ่ได้ลักได้หยัง
โอ้
เซาแล้ว
ว่าสิเฮ็ดบุญนำซั่นเด้ตัวนี้
เออ สาธุ สาธุ
เอา ไสบัดนี้กระเป๋า
อิหยัง
กระเป๋าเงินข่อยเด้
นี่
โอ้ ใช่ล่ะ
แม่น
เอาเนี่ย คือไปอยู่พุ้นบัดนี้
เอา
เนี่ย คือว่าเซาเฮ็ดคลิปลักแล้ว โอ้ย แบบใดอีก พะนะ กระเป๋ามันไปอยู่พุ้น แบบใดอีก เออ พอดีละ เอาสิเฮ็ดบุญนำครับ
บ่เป็นหยัง
ฮะ
เอาจกออกไปแล้ว
กระเป๋าเปล่าติซั่น
เออ เอาจกออกไปแล้ว เอาละ โอ้ ทำบุญ ทำบุญ
โอ้ เอาไปแล้ว
เออ เออ เออ
เอา ถือว่าทำบุญนำซั่นนะ โอ้ย หนอ มางึดแท้